Animal Rancher map คนเลี้ยงสัตว์ครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่า map นี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ จากการที่ผมได้มาดู concept map แล้วก็ลองไปเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญเลยนะครับผม map นี้เนี่ยเป็น map ของพี่บิวปกรณ์ด้วยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราเข้าไปลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าใน map เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงกันนะครับ โอเค มาเข้าเกมกันเลยนะครับผมนะมาขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะครับผมโอเค ค่อยอย่างชั่ว มาแล้วมาดูกันตัวเกมเนี่ยมันจะสอนเราเล่นก่อนมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวเกมมันจะทำอะไร ให้เราไปที่ร้าน Animal Shop นะครับผมนะมาก็จะมีไข่ขายเต็มไปหมดเลยเราก็ซื้อมาเลยซื้อมา แล้วก็เอาไข่ไปวางครับฮึบ ฮึบ ฮึบ แล้วก็รอครับ ซึ่งในไข่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้สัตว์หายากในแต่ละแบบกันด้วยนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟักไข่ไปทีละฟองครับไหน โอ้โห ไก่ มา มันก็ต้องเจอแต่ไก่แหละนี่มันไข่ไก่เนาะ มานี่เลย โอ้โห ไข่ไก่เต็มเลย ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะหาสัตว์จากแมปเนี่ยมาเป็นของเราได้ด้วยนะครับผมเนี่ยให้เราลองหาดูรอบๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีนี่เดี๋ยวนะ อันนี้มันมืดอยู่แต่ว่านู่นมันจะมีอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะนี่ไปเราไปดูกันเห็นวัวตรงนั้นไหมคุณผู้ชม ผมขออนุญาตหยิบเลย เอากลับเข้ารังเราฮึบโอเค เรียบร้อยครับอันนี้วัวกลายเป็นของเราแล้วนี่เห็นไหมวัวเวล12ด้วย ซึ่งในจังหวะพวกนี้นะครับผมนะเราสามารถที่จะหยิบสัตว์นี่อย่างอันเนี้ยสัตว์ตัวเนี้ยอย่างวัวตัวเนี้ยครับจะติดสถานะ Y นะครับผมเราสามารถที่จะขายได้นะเราสมมติแบบถ้าเกิดเราอยากหาเงินตั้งตัวเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบสัตว์เลี้ยงเนี่ยหยิบสัตว์ของเราอย่างนี้นะครับผมไปขายได้ด้วยนะครับผมนะ sell stuff ฉันต้องการขาย นี่เป็นไงวัวที่ผมจับมาเมื่อกี้เงิน 20,000 โคตรจะง่ายนะครับผมบอกเลย แล้วก็นี่ถ้าเกิดใครที่สังเกตนะครับผมนะในตัวของ map เนี่ยฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีโค้ดอยู่นะครับนี่จะมีโค้ดอยู่ เราสามารถที่จะเอาโค้ดมาใส่ได้ด้วยนะครับผมนะมาผมจะลองใส่เลยอัปเดต2ปึ๊บนี่เราได้เงินมา 5,000 ได้ shovel แล้วก็ได้ต้นมะเขือเทศแล้วก็อัปเดต comeback update นะครับผมมาปึ๊บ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 นี่โอ้แล้วก็ได้เงินอีก 5,000 ครับ เงินตั้งตัวสุดยอด เงินตั้งตัวสุดยอด นี่เลยขออนุญาตซื้อไข่วัวเลยละกัน ขออนุญาตซื้อมาตั้งตัวครับ ขออนุญาตตั้งตัวครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้าน General Store กันนะครับผมซึ่งไอ้ร้าน General Store เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อของได้3อย่างเลย เริ่มจากผลไม้ก่อนนะครับผมนี่เราก็สามารถซื้อได้เลยเป็นอาหารนะครับผมนะอันนี้คือเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมนะสมมุติละกันผมจะซื้อเป็นแครอท ผมก็ซื้อเลย โอเคเรียบร้อยแครอท26 อันเราก็วางเลยเราก็วางเลยแล้วเดี๋ยวพวกสัตว์เลี้ยงของเรามันก็จะมากินของมันเองนะครับผมนะนี่เห็นปะนี่ต้องดูหลอดอาหารของแต่ละนี่ด้วยนะครับผมนี่ได้ไข่นี่ได้ไข่นะครับผมโอเคอ๋อ นี่ไงเดี๋ยวเราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ในราคา 25,000 ครับแชทนี่เราก็จะสามารถปลูกผักได้ นี่ไงถูกต้องนี่ไงถูกต้องเลยถูกต้องเลยนี่เราก็สามารถที่จะปลูกผักได้เลยนะครับผมนะโอเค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 รู้เรื่องละรู้เรื่องละรู้เรื่องละแล้วก็พวกเมล็ดพืชนะครับผมถ้าเกิดอยากจะซื้อเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ please show me a seed pack นะครับผมเนี่ยเราก็จะสามารถซื้อพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศข้าวโพดสตรอเบอรี่หรือจะเป็นแตงโมอยากปลูกอะไรเอาเลยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นตัว item ที่เราใช้ไปใน map นะครับผมอย่างเช่น shovel เนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราต้องการที่จะถอนต้นพืชออกนั่นเองครับหรือว่าจะเป็น speaker ตัวนี้นะครับผมนี่คือลำโพงนะครับซึ่งลำโพงเนี่ยเวลาเราซื้อไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้สัตว์เราเนี่ยโตขึ้นได้ 50% แล้วก็ลดการหิวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ใน 30% ในวงนะครับผมนะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้วัวตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจผมว่าขออนุญาตผมขออนุญาตเอาวัวไปขายดีกว่าว่ะผมขออนุญาตเอาวัวไปขายดีกว่าว่ะเอาวัวไปขายไปตั้งตัวขอไปตั้งตัวหน่อยเหอะวัวขออนุญาตเลยขายนี่โอ้โห 4,000 ว่ะแชทมาโอเคนู่นนู่นนู่นอุ้ยไก่ตรงนู้นไก่ตรงนู้นติดสถานะด้วยทุกคนไก่ติดสถานะว่ะหวังว่าจะได้อะไรดีๆนะ เอาแล้วหายไปเฉยเลยอะไรวะโอ้ my god อุดมสมบูรณ์เหลือเกินไม่ว่าจะเป็นหมีอุ้ยเรา steal ได้ด้วยเนี่ยเรา steal ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะขอลองกด steal ดิ โอ้โห49 Robux <laughs> ขายไก่ติดสถานะครับว่า400อ่าฮะ โอเคไข่วัวน่าจะไอ้นี่แล้วฟักแล้วมาปั๊บเราเป็นวัวตัวจิ้วโอ้โถเอ้ยมาเดี๋ยวละเดี๋ยวเลี้ยงอาหารเดี๋ยวเลี้ยงอาหารดีๆให้โอ้เดี๋ยวเลี้ยงดีๆหน่อยเลี้ยงแตงโมไปเลยนี่เป็นไงโอ้โห นี่เราสามารถที่จะดู quest ได้ด้วยนะครับผมใน quest เนี่ยมันก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับอย่างเช่น quest นี้ให้เราทำการฟักไข่หมูจำนวน8ครั้งให้เราฟักไข่ไก่จำนวน29ครั้งฟักไข่เป็ด26ครั้งเปิดไข่9ครั้งขายกระต่าย12ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับผมเราสามารถที่จะลองทำ quest ตามกันได้นะเนี่ยไข่หมูไม่มีขายหุ้ยแต่มีไข่คาปีว่ะโอ้โหแต่ประเด็นคือเงินไม่พอว่ะไม่เป็นไรฟักไข่ไก่ต่อก็ได้ขออนุญาตฟักไข่ก่อนครับ นี่มา ได้ไก่ตัวดีๆเขาบ้างไหมเนี่ยอย่าบอกนะอุ้ยนี่ไงเฮ้ยได้ไก่ซอมบี้ว่ะเฮ้ยเอาดีสวยครับสวย อุ้ยกล้วยเหรอไม่เอาอะ ตอนนี้ขอตั้งตัวก่อน <laughs> ขอตั้งตัวก่อน โอเค แต่ว่าเดี๋ยวที่รู้ตอนนี้ไก่เกยเราเริ่มโตแล้วนะไก่เกยเราเริ่มโตแล้วนะ นี่เดี๋ยวสัญญาเลยอนาคตเดี๋ยวพอพวกเองเติบโตเต็มวัยนะพวกเองจะโดนเอาไปขาย Item อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ อุ้ยนี่เดี๋ยวเรามาดูต่อนี่มันมีนี่ด้วยฮะมันมีฮีเตอร์ครับฮีเตอร์เขาบอกว่ามันจะทำการremove frozen mutation ก็คือทำการเอาตัวสถานะแช่แข็งออก 30 วินาที แล้วก็จะฟักไข่เร็วขึ้น 20 วินาทีด้วย ว้าว น่าสนใจแล้วก็มี name tag ครับ ป้ายชื่อ มันจะทำการปกป้องสัตว์เลี้ยงของคุณไม่ให้ถูกขโมย อุ้ยอุ้ยเอาดีของดีนะเนี่ย ของดีนะเนี่ย แล้วก็จะมีwire cutter นะครับผมก็คือจะเป็นตัว คีมนะครับผมซึ่งคีมเนี่ยมันจะทำการตัดป้ายชื่อออก ก็คือเป็น feel ประมาณว่า ถ้าอยากจะขโมยสัตว์ตัวเนี้ย แต่เขาติดป้ายชื่ออยู่ เราสามารถที่จะเอากรรไกรเนี่ยไปตัดเพื่อที่จะทำการขโมย โอ้โห เอาเรื่องว่ะ แล้วก็นี่ โอ้โห item steal ครับ จะเป็นตัว steal net นะ ซึ่งเขาบอกว่าเราจะสามารถขโมยสัตว์เลี้ยงคนอื่นได้ แต่ราคาคือ35 ล้าน oh my gosh oh my god มีอะไรน่าขโมยบ้างเนี่ย มีอะไรน่าขโมยโอ้ติดสถานะทองด้วย หมูตัวนี้โคตรน่าขโมยจัดอะหมูตัวนี้โคตรน่าขโมยจัดอะ oh my god แล้วก็นี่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 อุ้ยมี furniture shop ด้วยเอ้ย เราสามารถตกแต่งสวนได้ด้วยครับคุณผู้ชม เอาดี นี่มีรั้ว มีกล่อง มีโต๊ะ มีโคมไฟ มีบ่อน้ำด้วย เอ้ย เอาดี เอ้ยทำนู่นทำนี่ได้เยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชม ขอขายของก่อนโอ้ไข่เต็มตัวเลยตอนนี้ ขายทั้งหมดครับ เท่าไหร่17 บาท โอ้โห อย่าไปขายเด้อ เดี๋ยวรวยเกิน มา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 ขอปลูก ขอฟักไข่เอ้ยไข่หมูเนี่ยน่าสนใจ โอเค ไข่แกะก็น่าสนใจ มา ผมขออนุญาตซื้อไข่ เมื่อกี้เงินไข่หมูไม่พอด้วยเออว่ะใช่ เฮ้ย อะไร อะไร เสียงไอ้นี่มาจากไหนวะ เสียงนกอินทรี <laughs> เมื่อกี้นี่เสียงนกอินทรีมาแชทอะไรครับเนี่ย หยิบครับ อันนี้เป็ดหรือไก่วะน่าจะไก่แหละ เอ้ย เป็ดดิ ใช่ไหมเฮ้ย เป็ด มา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 ผมว่านะ ในช่วงเล่นแรกๆอ่ะ ผมแนะนำให้หาหยิบสัตว์เลี้ยงที่แบบอยู่รอบข้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง อ๋อ ได้จุดกำเนิดเสียงแล้วนู่นไง นู่นไง มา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 โอเค อุ้ยเวล5อุ้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยเป็ดเนี่ย เป็ดหน้าขาย มันจะขายได้เท่าไหร่วะ ผมขอลอง pick up ไปดิ อยากรู้อ่ะ อยากรู้ว่าถ้าเกิดจะขายเนี่ย มันได้ราคาเท่าไหร่ ลุง อู้1,100แต่ผมเชื่อว่าถ้าอยู่กับผมมันน่าจะได้มากกว่านี้ ขออนุญาตวางครับ ไปต่อ มามาของเรามาแล้วมั้ง ของเรามาแล้วมั้งนี่ไง ไข่แกะมาแล้ว เออ โอเค มาไปซื้ออาหารเพิ่มหน่อยดีป่ะ ซื้ออาหารซะหน่อย เออ โห อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ เฮ้ย มะเขือเทศเราโตแล้วว่ะ มะเขือเทศเราโตแล้วว่ะ เราก็เก็บมะเขือเทศมาเลย มะเขือเทศเนี่ยผมจะบอกว่าพวกของพวกเนี้ย พวกที่เราปลูกนะครับผม เราจะไม่สามารถเอาไปขายได้นะ เออ เราจะไม่สามารถเอาไปขายได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้แบบนี้เลยนะครับผมนะ ให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีกินมีใช้มีกีบไม่ใช่ <laughs> แม่ quest เป็นไงบ้างขอไปดู quest หน่อยสิขอไปดู quest หน่อยอุ้ยนี่ไงได้แล้ว เยี่ยม นี่แหละนี่แหละผมว่า quest เนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของทำให้เงินตั้งต้นเราเริ่มมีก็ได้ด้วยเช่นกันนะเออผมว่าก็โอเคฟักไข่ต่อฟักไข่ต่อแล้วไข่อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง มันอยู่ข้างในแฮะ โอเคไข่ไก่ มา รู้ว่าเราถึง limit แล้วว่าแชทโอ้แย่ละ <laughs> อ๋อ นี่มัน30 max แล้วไอ้บ้าอ๋อเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยวาย <laughs> วายเราเลี้ยงได้30ตัวเองเหรอโอ้โอเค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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราต้องมีขายบ้างแล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดใครอยากลองมาเล่นแบบนี้นะครับผมว่าเนี่ยผมนั่งเล่นแป๊บๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะแล้วผมคิดว่าผมน่าจะมาเล่นหลังไมค์ต่อด้วยแหละผมน่าจะมาเล่นหลังไมค์ต่อยาวๆด้วยแหละเฮ้ยเกมมันเพลินดีนะเว้ยคุณผู้ชมถ้าอยากลองเล่นนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับกับ map Animal Rancher ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม